後悔だけは
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม DRAGON RAJA นี่นะครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับ ก็คือกิจกรรมอำลาสองขุนเขานะครับ ประจำวันที่ 25 เดือน 9 ปี 2568 นะครับ กิจกรรมอำลาสองขุนเขาก็คือกิจกรรมสำหรับต่อจิ๊กซอว์เพื่อที่จะได้เศษของเสียงสะท้อนใต้พิภพนะครับ แล้วก็เศษเอลีนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยจะได้หลังจากที่เราต่อจิ๊กซอว์เสร็จ1แผ่นนะครับ มันถึงจะให้ต่อรอบนะครับ ซึ่งวันนี้ผมต่อมาแล้วนะครับ ก็คือจะได้ผมได้มา 480 เศษนะครับ ผมคร่าวๆไปแล้วว่าถ้าเราได้ 480 เศษเนี่ย สมมุติว่า 500 เศษใช่ไหมครับ มันกิจกรรมมันมีทั้งหมด 5 วันเราก็จะได้ 2,500 หรือว่าลบไปก็เหลือ 2,400 นะครับ 2,400 เนี่ยแลกอันเนี้ย600 อันนี้ 600 อันนี้ 600 1,200 อันนี้ 500 1,700 ซึ่งผมคิดว่าน่าจะแลกข้างบนเนี่ยครบหมดนะครับ วันนี้ผมก็เลยแบ่งแลกอันนี้ไป 250 นะครับ ก็คือได้มา 10 ใบไปสุ่มนะครับ การที่จะหาจิ๊กซอว์มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ย ซึ่งเราซื้อกล่องพลังงานได้น้อยเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าคนที่เขาเติม VIP เยอะๆนะครับ เพราะว่าเขาซื้อพลังงานได้ 10 กว่าครั้งนะครับ 12 13 ครั้งนี่จำไม่ได้แล้ว ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมซื้อประมาณ 13 อันเนี่ยแหละ หรือไงเนี่ยนะครับ มันก็เลยได้เยอะนะครับ
俺は他人と一緒に行動するのが苦手だった。
หรือบางทีมัน อาจจะ สายฟรีอาจจะได้ครบก็ได้นะครับ เพราะว่า
今はそれも
มันตันเหมือนกันมันมีการตันเหมือนกันนะครับ
悪くないように思えてきた。
การหาจิ๊กซอว์ก็คือหาง่ายๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเข้าไปที่เนื้อเรื่องหลักนะครับ
何か必要なものは。
ก็จะอยู่ตรงฝึกกลยุทธ์หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับ หาแถวๆนี้ก็ได้นะ พวกเนี้ยจะเป็นจิ๊กซอว์ของสุ่มนะครับ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลยนะครับ จิ๊กซอว์พวกเนี้ยมันจะสุ่มได้แต่ละเลขแล้วเราก็เอาไปต่อนะครับ แต่เรามาดูตรงนี้นะครับ ว่ามีการได้จิ๊กซอว์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ได้จิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เราเข้าไปที่
したいことはすればいい。
สนับสนุนอุปกรณ์ต่อสู้นะครับ แล้วเราก็ไปตีบวกอุปกรณ์ต่อสู้คุ้มกว่าการที่จะไปกดไอ้พวกอะไรอย่างนั้นนะครับ มากดตีบวกตรงนี้นะครับ แล้วกดไปเลยมันได้จิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับ มันจะสุ่มได้สีทองด้วยนะครับ แล้วก็สุ่มจิ๊กซอว์ตามหมายเลขนะครับ ถ้าเกิดเราได้จิ๊กซอว์ของตามเลขมาเนี่ย ให้เรากดใส่ทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่ผมจิ้มจิ้มตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะคำนวณให้ พอเราขาดที่ไหนเนี่ย ให้เราใส่สีทองตรงนี้แทนได้นะครับ แต่ตอนใส่เนี่ยแนะนำให้ใส่ตรงสีม่วงก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าไอ้สีทองเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกเลขนะครับ เวลาที่มันไม่ครบนะครับ ผมถ้าเราหาไม่ครบไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าเราคิดว่าแลกอันไหนให้คุ้มที่สุด โดยส่วนตัวนะครับให้แลกไอเศษเนี่ยให้หมดนะครับ100อันได้10เศษก็คือ600อ่ะจะได้ทั้งหมด60เศษก็คือเท่ากับ1ตัวละครนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับดีกว่าไป แลกอย่างอื่น ส่วนชิ้นส่วนที่2ที่แนะนำให้แลกเลยก็คือ ตั๋วกาชานะครับ ตั๋วกาชาถ้าเราแลกครบแล้วมันก็มาแลกอุปกรณ์แปรธาตุได้3อันเนี่ยจะคุ้มค่าที่สุดถ้าเรียงลำดับความสำคัญก็คือ เลือกเศษก่อนแล้วก็มาเลือกบัตรสุ่มกาชาแล้วก็มาเลือกอาวุธแปรธาตุนะครับ ส่วนกิจกรรมของราชาพุทธ ของยอมมนการนะครับก็จะมาวันที่ 29 นะครับเป็นตัวละคร limited มาคู่กับเฟริลนะครับ ส่วนจอมมนการเนี่ยจะเป็นตัวละครสาย support ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเซิร์ฟหลักๆเขาค่อนข้างที่จะใช้กันทุกคนนะครับแนะนำให้ถ้าใครมีงบเนี่ยสามารถสุ่มมาใช้ได้ตามกำลังนะครับแนะนำ3ดาวขึ้นไปนะครับถึงจะเห็นผลนะครับ ส่วนใครที่อยากดองโลไว้ก่อนเนี่ยสามารถดองรออีวาได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะ ส่วนเฟริลนะครับถ้าใครมี
仲間？俺は他人と一緒に行動するのが苦手だった。
นอตันหรือว่า โคยรู้เนี่ยถ้าเราไม่อยากสุ่มเนี่ย
今は悪くないように思えて。
ก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้แต่ว่ามันก็เก่งพอๆกับ นอตันนะครับเซิร์ฟหลักๆก็ยังมีใช้กันอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น นอตันแล้วก็จิเซนะครับจิเซจะเป็นร่าง UR ตอนนี้เซิร์ฟไทยเรายังไม่เข้านะครับ มาดูทีมของเรากันบ้างนะครับตอนนี้ผมพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้พลังอยู่ที่ 32,860,000ครับวันนี้ผมว่าจะดันสัก33 ล้านกว่าๆนะครับตอนนี้อยู่อันดับ3ของเซิร์ฟนะครับห่างแค่600,000ผมกับเขาเนี่ยจะสู้กันแบบสูสีตลอดนะครับ ส่วนกิจกรรมของ อัญเชิญโชคชะตานะไม่ใช่ ใช่ป่าวะอัญเชิญโชคชะตาถูกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่อันดับ2นะครับ132คะแนนนะครับ ก็คือผมจะเอาฉายาอันนี้นะครับมันบวก โจมตี 2% ป้องกัน 2% HP 2% นะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็บวกพลังโจมตีด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะได้มาเนี่ยเราก็ต้องใช้ เงินแลกนะครับถ้าเราสุ่มฟรีเราไม่มีทางที่จะติดอันดับได้นะครับเพราะมัน รวมเซิร์ฟนะครับระหว่างเซิร์ฟ37 38 39 40นะครับสู้กันนะ4เซิร์ฟ ตอนนี้ผมสู้มาถึงอันดับ2นะครับเดี๋ยวอีก5ชั่วโมงมันก็จะรีแล้วนะครับประมาณ5ทุ่มนะ ประมาณ5ทุ่มเนี่ยมันก็จะรีแล้วนะมันเป็นฉายาถาวรที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่อันดับที่ ตั้งแต่4ลงมานะครับมันจะบวกอย่างละ 1% มัน ค่อนข้างที่จะต่างกันมากนะครับแล้วก็จะได้ไอ้ จอกแปรธาตุเนี่ยไปอัพหินแปรธาตุของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเศษเลือกแล้วก็ไอ้นี่นะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะครับส่วนแพ็คผมก็ซื้อประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดผมจะตกจริงๆนะผม มีตรงนี้อยู่ผมสามารถกดได้เลยนะครับก็คือใช้ 1,999 สามารถซื้อแล้วก็ เพื่อที่จะแซง อันดับของเขาขึ้นไปนะ
したいことをすればいい。
เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะอยากได้มาฉายาเนี่ย
後悔だけはするな。
ส่วนไอ กิจกรรมของ วงกตเขตมายาตอนนี้ผมอยู่ที่3นะครับ100ด่าน163ยังไม่ได้ดันต่อนะ ไอ้นี่ผมก็ว่าจะสู้ถึงประมาณ ถ้าเราไอเนี่ยถ้าเราดึกถึง ดันตันด่านก่อนนะมันมี250ด่านนะครับบทที่2นะ มันมีทั้งหมด250ต้องถ้าจะเข้ามาดูต้องมาดูที่ เข้ามาดูที่รางวัลนะครับมันจะมีบอกนะ เนี่ย บท2จะมีทั้งหมด250นะครับบท3จะมีทั้งหมด300ก็คือ300เนี่ยสุดละ ถ้ายิ่งจบเร็วแล้วจะยิ่งได้เศษเลือกตัวละคร AI นะครับค่อนข้างที่จะดีนะแต่มันก็ต้องพยายามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด ถ้าใครอยากผ่านง่ายๆต้องมันอัพค่าพายเนี่ยครับ ยิ่งอัพเยอะยิ่งผ่านง่ายนะแต่มันก็ต้องสู้กับเวลานะครับ ยิ่งเราผ่านเร็วเท่าไหร่เราก็จะติดอันดับนะครับมันไม่ได้วัดกันที่อะไรเลยนะครับ ยังไม่ผ่านไอ้ด่านนี้เขาให้ผ่าน
期待に沿えず申し訳ない。
ภายใน8รอบเฮ้ยผ่านแล้วเห็นไหม
使命を果たせて何より。
ดูซิว่าผมจะไป ได้ถึงไหนนะครับ166แล้วคืออันดับ1อันดับ2 เนี่ยเขาอยู่ประมาณ 173 174นะครับ
使命を果たせて何より。
ถ้าเรายิ่งจบตัน250เร็วกว่าใครเพื่อนแล้วก็คือติดท็อป1อยู่งั้นเลยนะครับมันจะเรียงคนที่จบเร็วกว่าติดท็อปนะครับ ผมไปแล้ว168แล้ว
服従しろ、虫けらども。
เฮ้ยอันนี้ไม่ผ่านได้ไงวะ อ๋อเลือดต้องเหลือให้ 25% ถ้าใครไม่ผ่านก็ลองกด ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานิดนึงนะ
使命を果たせて何より。服従しろ、虫けらども。
นี่นะครับ 171ละดูซิว่าเราจะ แซงเขาได้ไหมนะ โอเคผ่าน172แล้ว
服従しろ、虫けらども。
อันนี้ไม่ผ่านเขาบอกว่า
失敗じゃないよ。成功の前の実験の一つに過ぎないんだから。
เอาชนะศัตรูทั้งหมดเดี๋ยวเราค่อยมา เล่นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะ ผมมี ดิสคอร์ด สำหรับแลกเปลี่ยนข้อมูลพูดคุยสอบถามได้ในใต้คลิปนะครับหรือว่าในปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับสามารถกดเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ